สวัสดียามสำแลงจ้าพี่น้องมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <coughs> เตรียมมา ย้ายงัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเคาะงูยังไม่ทันได้แล้ว มุงหลังคาก็ยังไม่ทันได้แล้ว ย้ายงัวก่อนเป็นเวลาสำแลงใกล้ใกล้จะค่ำแล้วล่ะ เป็นลมลมแห้ง เมื่อคืนนี้ก็ลมแห้งแห้งแต่ว่าบ่มีฝนมีแต่ลม ฟ้าดังฟ้าเริ่ม คอกงัวยังบ่ทันได้มุงแล้วต้องเตรียมไว้ ห้าเป็นฝนเป็นลมมาย้ายไม่ทันพี่น้องเอ้ยต้อง ต้องย้ายก่อน สามไม่รู้ในข้อข้อนี้ ส่งตูนี่แม่หมานกับ แม่แม่เลาะอะนะลูกเพิ่น ซื้อมาใหม่พี่น้องเอ้ยย้ายไว้นี่ ไว้เคาะน้อยนี้ ย้ายมองอีลาย้ายมองเดี๋ยวฝนตกมา ซ้ำในเงินซื้อสังกะสีมามุง เลาะอยู่หันเลยบ่อยเลาะ อยู่เฮือฝนตกอยู่ ไม่ได้หญ้าให้งูให้ควายแห้งแล้งคักเลย แห้งแล้งกว่าทุกทุกปี แต่ก่อนว่ายังมีหญ้าได้เล็มแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ๊ย บ่มีหญ้า <laughs> บ่มีหญ้าเลยพี่น้องเอ้ยน้ำในแห้งบอกลอก อยู่เฮือฝนตกอยู่ งัวน้อยพี่อลันอยู่ ชื่อเลาะนี่ ขาเลาะขาเลาะขาเลาะ มนไปทั้งเลอนะ ย้ายไว้ฝนลมมามันย้ายไม่ทัน เอาผ้าเต็นท์ที่ห้างตัวพูดละมามุงทาซ้ำในเงินซื้อสังกะสี นอนนี่ละนอนนี่ละ อย่าไปทั้งเลอนี่ โอ้ ค่ำแล้ว ให้น้องช้างไปนอนนำนี่น้องช้าง น้องช้างครับ น้องข้าวสั้นครับ ฝนจะตกห้ามน้องข้าวสั้นแล้วครับ ลมพัดวีวีแล้ว นกกาบินกลับรังแล้ว นกกาบินกลับรังแล้วค่ำแล้ว เด็กๆทุกคน อยู่น้ำกันนี่ละเคาะน้อยๆ งูสามตัวก็เต็มแล้ว ลมเริ่มพัดแรงแล้ว ขอให้ฝนตกเด้อ ไม่มีหญ้าให้วัวให้ควายกินแล้ว ขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ